นายกมือนี่หน่วยตั้งเป็นคำตั้งผล
รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าเออนั่นอยู่ที่ไหน
อ่ารู้ใช่ไหมคะแสดงว่าคนรุ่นเราเนี่ยเคยรู้
รู้
ว่าปกติแล้วเนี่ยหมู่บ้านของเราเนี่ยมีเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขกจสองแสนแปดเขาไว้หมู่บ้านละสองแสนแปดหน่วย
อืม ก็ก็โจ
จากที่ฟังคำบอกแล้วมาของเราหมู่ช่องกับหมู่หกเนี่ยมันผูกันนะเด็กคนหมู่ช่องซึ่งว่าหมู่หกแยกไป หมู่หกแยกไปเขาก็ได้รับเงินช่องแสนแปดของเขาไปแล้วแต่ทีนี้ของเรามันอย่างอยู่ที่หมู่ที่ช่องช่องแสนแปดแต่เผอิญว่าสมาชิกที่ยืมเงินนะสมัยที่หมู่ช่องกับหมู่หกยังอยู่ร่วมกันนั้น ปรากฏว่ามีคนในหมู่หกที่เขาแยกไปยืมเงินติดอยู่กับเรากัน ในส่วนของเขาแยกกับเขาแยกไปแต่เงินเนี่ยยืมติดอยู่กับตรงติดอยู่กับเราเลยนะตามใจเราย้ายไปไหนเลยกับติดต้นติดเพนนะต้นก็ต้องติดเพนอยู่นั่นแหละตามใจต้นย้ายอยู่เฉียงไม่ต้นก็ติดเพนใช่ไหมคะเนี่ยหน่วยมาบอกที่มาที่ไปนะเรารู้กันนะซึ่งทีนี้มันมีปัญหาปันนี้แล้วเลยค่ะพอหลังจากที่เขาเปลี่ยนท้ายไม่ถูกได้ท้ายมากัน คำว่าถูกท้ายมันนี่เหมือนว่าเติ้นเปลี่ยนประธานกองทุนหมู่บ้านจากคนเก่าไปเป็นคนใหม่คนเก่าก็ต้องบอกคนใหม่ว่าใครยืมอยู่กี่คนใครติดอยู่กี่คนแล้วต้องเอาไปเอามาจากใครเพื่อที่จะเงินคงเหลือเท่าใดก็ต้องบอกคนใหม่คนใหม่ก็ได้บริหารต่อถูกไหมคะ
ฮัลโหล พี่หยก อ่า พี่หยกกลับไปบ้านก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็ค่อยปั่นจักรยานไป เออแม่ประชุมอยู่
แต่ปรากฏว่าเงินโครงการกขกจของหมู่ซ่องเราเนี่ยจากคณะกรรมการชุดเก่า ไม่ได้ท่ายมาให้คณะกับคณะกรรมการชุดใหม่ทำให้กรรมการชุดใหม่ซึ่งนำโดยท่านผู้ใหญ่เนี่ยค่ะนายเกษมแก้วโสภาเนี่ยไม่สามารถจะบริหารเงินตัวนี้ต่อเพราะว่าตอนนี้เงินของหมู่บ้านของพ่อกจของหมู่ที่สองของเราเนี่ยค่ะ
เออแค่นี้ประชุมอยู่ อืม
เงินนี้ คาดไป เงินไม่ใช่ว่าเงินคาดเงินเงินคาดไปแต่นุ้ยไม่ได้บอกว่าเงินชุนนะนุ้ยบอกว่าเงินมันคาดไปตอนนี้จากบัญชีที่ว่านุ้ยพอจะมีหลักฐานอยู่ที่อำเภอค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีเงินอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าบาทสิบเจ็ดสตางค์นี่เงินที่อยู่ในสมุดบัญชี แต่เงินในสมุดบัญชีเนี่ย กรรมการชุดไม่จะทำได้ได้เพราะยังติดคนเบิกต้อนอยู่ที่กรรมการชุดเก่า <coughs> เพราะได้เพราะไม่มีการส่งมอบ